ว่าถ้ามีอะไรเกิดขึ้น รุนแรงกับพี่น้องเสื้อแดงที่กรุงเทพ พี่น้องเสื้อแดงต่างจังหวัดให้ไปที่ศาลากลางกัน
คงอยู่ในประเทศไทย สิ่งที่สมศักดิ์เคลื่อนไหวตอนนี้เพราะกำลังเข้าใจว่าตัวเองเป็นเจ้าลัทธินะครับอยู่เหนือกว่ากลุ่มคนเสื้อแดงและไปไกลกว่าคนเสื้อแดงที่จากเดิมลับๆล่อๆจะล้มเจ้าไม่ล้มเจ้าจะเป็นคอมมิวนิสต์หรือจะเป็นประชาธิปไตย นะครับแต่ปรากฏว่าสมศักดิ์นั้นชัดเจนเขาต้องการให้ประเทศเป็นประชาธิปไตยนะครับที่มีประธานาธิบดีเป็นประมุข นะครับแล้วก็ต้องการที่จะให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นและต้องการล้มล้างและเปลี่ยนแปลงการปกครองจึงมองตัวเองเป็นเจ้าลัทธิจึงวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆในการโจมตีนะครับฝั่งคนเสื้อแดงโดยนำเสนอข้อเท็จจริงซึ่งข้อเท็จจริงที่สมศักดิ์พูดคราวนี้เป็นความ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนานะครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว vihok news นะครับวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจคงหนีไม่พ้น เรื่องของสมศักดิ์ เจียมธีรสกุลตอนนี้ปรากฏว่าเริ่มใหญ่โตมโหฬารมากขึ้นฮะแฉเสื้อแดง เป็นคนป่วนนะครับการชุมนุมของกลุ่มกปปสนะครับแล้วก็แฉว่ามีการวางระเบิดเกิดขึ้นในหลายจุดนะเดี๋ยวไปดูในเชิงปรากฏการณ์กันก่อนนะแล้วก็สู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
เพราะฉะนั้นขออนุญาตให้ดูที่คลิปทั้ง 7 คลิป เชิญครับ
ผมอยากจะฝากบอกคนเสื้อแดง ทั่วประเทศครับอีกครั้งหนึ่งครับ ว่าถ้ามีอะไรเกิดขึ้น รุนแรงกับพี่น้องเสื้อแดงที่กรุงเทพ พี่น้องเสื้อแดงต่างจังหวัดให้ไปที่ศาลากลางกันให้เต็มที่ ผมอยากจะฝากบอกคนเสื้อแดง ทั่วประเทศครับอีกครั้งหนึ่งครับ ว่าถ้ามีอะไรเกิดขึ้น รุนแรงกับพี่น้องเสื้อแดงที่กรุงเทพ พี่น้องเสื้อแดงต่างจังหวัดให้ไปที่ศาลากลางกันให้เต็มที่
ขอให้เสื้อแดงซึ่งอยู่ทุกจังหวัดฟังภารกิจดังต่อไปนี้ ให้ไปรวมตัวที่ศาลากลางรอเวลามีการปราบอะไรตัดสินใจได้ทันที ทุกจังหวัดให้ไปศาลากลาง ฟังสัญญาณจากที่นี่จอมืดเมื่อไรแปลว่าได้มีการปราบแล้วพี่น้องใช้ดุลพินิจจัดการได้ทันที
ถ้ารู้ว่าเขาจะปราบปราม ไม่ต้องเตรียมอะไรมาก มาด้วยกัน ขวดแก้วคนละใบ มาเติมน้ำมันเอาข้างหน้า บรรจุให้ได้75 ซีซีถึง1 ลิตร ถ้าเรามา1 ล้านคนในกรุงเทพมหานครมีน้ำมัน1 ล้านลิตรรับรองว่ากทม.เป็นทะเลเพลิงอย่างแน่นอน การสู้ของคนเสื้อแดงแบบง่ายๆอย่างนี้ บอกให้ทหารได้รับทราบ บอกให้ทหารสุนัขรับใช้อมาตย์ได้รู้ว่าถ้าคุณทำร้ายคนเสื้อแดงแม้เลือดหยดแต่หยดเดียวนั่นหมายความว่ากรุงเทพจะเป็นทะเลเพลิงทันที ส่วนต่างจังหวัดจตุพรได้บอกแล้ว ให้รอฟังข่าวว่า พี่น้องที่อยู่ในต่างจังหวัดไม่ได้มาไม่เป็นไร ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นทันทีรวมตัวกันที่ศาลากลางไม่ต้องรอเงื่อนไขจัดการให้ลาภนาสวน
และถ้านึกว่ายุทธวิธีแบบนี้จะทำให้คนเขากลัว นึกว่ายุทธวิธีแบบนี้ถ้าทำแล้วจะทำให้พี่น้องแตกฉานสั้นเซนกลับบ้าน ไอ้เรื่องแตกกลับบ้านนั้นน่ะเป็นไปได้ แต่จะบอกให้รู้ไว้ว่าไฟจะลุกท่วมทุกตารางนิ้วของประเทศไทย
จากกรณีที่สมศักดิ์ เจียมธีรสกุลผู้ต้องหาตามมาตรา 112 ปรากฏว่าปัจจุบันลี้ภัยอยู่ในประเทศฝรั่งเศส ได้โพสต์ข้อความบน Facebook ถึงกรณีการสนทนานะครับเหตุการณ์เบื้องหลังการชุมนุมของกลุ่มกปปส.โดยระบุข้อความว่าต่อไปนี้เป็นบทสนทนาระหว่างผมกับแอนดรูและคุณจุดๆๆที่โรงแรมแห่งหนึ่งในปารีสนะครับตอนนั้นประมาณกลางปี 2557 ผมเพิ่งมาถึงปารีสได้ไม่นานนะครับแอนดรูกล่าวว่าเขากำลังเขียนบทความเรื่องหนึ่งนะครับกล่าวถึงการใช้ความรุนแรงต่อเนื่องกับกปปส.เพื่อสร้างสถานการณ์การรัฐประหารเขาเชื่อว่า ส่วนใหญ่ที่สุดของความรุนแรงนะครับเกิดจากสายลับผู้ลักลอบก่อเหตุ เพื่อจุดชนวน ผมก็บอกว่าไม่ใช่หรอกเกิดจากเสื้อแดงนี่แหละนะครับคุณแอนดรูไม่เชื่อบอกว่าเกิดจากฝีมือเสื้อแดงอย่างมาก 5% เท่านั้น นะครับผมบอกว่าไม่น่าจะใช่ ต้องอย่างต่ำ ต่ำนะครับ 50-60% มากกว่านะครับ คุณที่นั่งสนทนา อยู่ด้วยบอกว่าไม่ใช่หรอก 99% มากกว่าแล้วคุณก็เล่าว่าตอนแรกนะครับ ก็ไม่อนุญาตให้ใช้ความรุนแรงแต่พอเหตุการณ์ตึงเครียดขึ้นก็เอาด้วยนะครับผมกลับส่ายหัวด้วยความเอื่อมระอาบอกว่าตอนอยู่เขมรพวกเรา พูดเรื่องนี้กันเยอะมากไม่ไหวเลยจริงๆนะครับแอนดรูยังไม่เชื่อนักหลังจากนั้นเขาติดต่อมายังแหล่งข่าวซึ่งเป็นอดีตเสื้อแดงลี้ภัยอยู่แล้ววันหนึ่งก็มาบอกกับผมว่าเรื่องที่พูดเป็นเรื่องจริง เขาเตรียมตัวเขียนเรื่องนี้ผมตกใจรีบห้ามปรามเขาบอกว่าเรื่องยังไม่พร้อม นะครับอย่าเพิ่งเปิดเผยคุณแอนดรูฟังแล้วก็เห็นด้วยอย่างไรก็ตามนะครับ เมื่อโพสต์ข้อความดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปก็ได้มีชาวเน็ตแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากและบอกว่าอยู่ปารีสรู้ยิ่งกว่าอยู่ในม็อบอีกสุดยอดมากขอบคุณสำหรับหลายเรื่องที่ทำให้ตาสว่างแต่เรื่องนี้ ไม่ไหวจริงๆนี่ไม่ใช่การพูดเรื่องที่นี่เป็นครั้งแรกนะครับ แต่คนตามทราบจริงๆรู้กันมานานแล้วส่วนคนที่ทำใจนะครับไม่ได้ลองอ่าน ที่ผมเขียนสักนิด ฝ่ายเดียวกันโดนฆ่าเกือบร้อยเขายังหักหลังด้วยพรบเหมาเข่งได้ประสาอะไรปร แดงอวยไปไกลๆเถอะครับนะครับ ไลฟ์สดอีกรอบได้ไหมก็มีการวิจารณ์โจมตีนะครับทัวร์ลงสมศักดิ์เจียมธีรสกุลจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ในเชิงงานวิเคราะห์มันเกิดอะไรขึ้น สมศักดิ์เจียมธีรสกุลได้เล่าเหตุการณ์ในปี 2557 ตอนนั้นมีการชุมนุมของกลุ่มกปปส.ปรากฏว่ากลุ่มกปปส.โดนระเบิด ทั้ง RPG ทั้งระเบิดมือถือ ทั้ง M79 นะครับเสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บเป็นจำนวนมากในการชุมนุมตั้งแต่ปี 2556 ยาวถึงปี 2557 ในขณะที่เขาชุมนุมอยู่นั้นในขณะที่การชุมนุมเกิดขึ้น ก็มีคนเสียชีวิตได้รับบาดเจ็บพิการจำนวนมาก ในปี 2557 นะครับที่สมศักดิ์นั่งวิจารณ์กับชายคนหนึ่งแอนดรูนะครับซึ่งเป็นอดีตผู้สื่อข่าวของสำนักข่าวรอยเตอร์ นะครับก็ปรากฏว่าได้มีการวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้นะครับสุดท้ายนะฮะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าแอนดรูนะได้ไปเสาะหาข่าวจากแกนนำในการสร้างสถานการณ์กับกลุ่มกปส.แอนดรูก็มายอมรับภายหลังนะครับว่าเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นเป็นเรื่องจริงที่กลุ่มคนเสื้อแดงไปทำร้าย นะครับกลุ่มกปปส.โดยมีการบงการนะครับมาจากต่างประเทศแต่ประเด็นที่น่าสนใจคือ ทำไมสมศักดิ์กลับมาแฉเรื่องนี้เป็นเรื่องเป็นราวอีกครั้งหนึ่ง ในเชิงงานสังเคราะห์เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในปี 2557 ที่สมศักดิ์เล่าให้ฟังกปส.ชุมนุม 2556 ข้ามปีมาถึงปี 57นะครับการชุมนุมแบบสันติอหิงสาไม่ใช้ความรุนแรงของกลุ่มกปปส.นะครับปรากฏว่าถูกทำร้ายจากกลุ่มคนเสื้อแดง รู้ได้ไงว่าเป็นกลุ่มคนเสื้อแดงผู้ต้องหา วางระเบิดก่อการร้ายยิงประชาชนนะครับใช้ M79 RPG นะฮะชายชุดดำทั้งหมด เป็นกลุ่มคนเสื้อแดงและให้การสารภาพไปยังนักการเมืองและพรรคการเมือง ปัจจุบันนะครับบางคดีศาลพิพากษาไปแล้วนะครับบางคดีศาลยังไม่ได้มีการพิพากษา นะครับผู้ต้องหายอมรับว่าเป็นกลุ่มคนเสื้อแดงบางกรณีมีการให้การซักทอด ไปถึงนักการเมืองที่อยู่พรรคฝั่งเสื้อแดงเป็นผู้สั่งการเป็นผู้บัญชาการเป็นกองกำลังติดอาวุธเกิดขึ้นนะทั้งหุ้นส่วนลองไปดูย้อนหลังเรื่องข่าวเซิร์ชทางชายชุดดำเนี่ยนะการวางระเบิดกปส.จับผู้ต้องหาก่อการร้ายวางระเบิดตามจุดต่างๆเนี่ยนะครับ จะเห็นทันทีว่าทั้งหมด นะครับเป็นการก่อการร้ายโดยส่วนใหญ่ผู้ก่อการร้ายเหล่านั้นมาจาก จังหวัดเชียงใหม่มีการฝึกอย่างเป็นทางการจากจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งถูกขนานนามว่าเป็นเมืองหลวงของเสื้อแดง นะครับส่วน สาเหตุที่สมศักดิ์เอามาแฉเรื่องนี้ เกิดเพราะอะไร ในระยะหลังๆเนี่ยสมศักดิ์ถูกขนานนามว่าเป็นเจ้าลัทธิ นะครับเป็นผู้ที่อยู่เป็นผู้บงการสถานการณ์กลุ่มขบวนการล้มเจ้านะครับบงการกลุ่มนิสิตนักศึกษาซึ่งโดยส่วนใหญ่แกนนำนะที่มีการเคลื่อนไหวโดยเฉพาะมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นั้นเป็นลูกศิษย์ของสมศักดิ์เจียมธีรสกุลและเป็นสาวก ของสมศักดิ์เจียมธีรสกุล ที่ผ่านมานะครับหนังสือพิมพ์มติชนนะครับได้เขียนบทความที่ชื่อว่าเทิดศักดิ์กับสมศักดิ์นะครับไกลพูดความจริงนะครับปรากฏการเทิดศักดิ์เกิดขึ้นนะเขาก็วิเคราะห์ว่า ใครพูดความจริงจะได้อยู่ในประเทศส่วนใครพูดโกหก หรือ liar จะต้องหลบหนีออกนอกประเทศ ปรากฏว่าตอนนั้นจากวันนั้นจนถึงวันนี้ก็ 4-5 ปีแล้วสมศักดิ์ต้องหลบหนีไปเขมรตอนนี้ก็ไปลี้ภัยอยู่ในประเทศฝรั่งเศสส่วนผม ยังคงอยู่ในประเทศไทย สิ่งที่สมศักดิ์เคลื่อนไหวตอนนี้เพราะกำลังเข้าใจว่าตัวเองเป็นเจ้าลัทธินะครับอยู่เหนือกว่ากลุ่มคนเสื้อแดงและไปไกลกว่าคนเสื้อแดงที่จากเดิมลับๆล่อๆจะล้มเจ้าไม่ล้มเจ้าจะเป็นคอมมิวนิสต์หรือจะเป็นประชาธิปไตย นะครับแต่ปรากฏว่าสมศักดิ์นั้นชัดเจนเขาต้องการให้ประเทศเป็นประชาธิปไตยนะครับที่มีประธานาธิบดีเป็นประมุข นะครับแล้วก็ต้องการที่จะให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นและต้องการล้มล้างและเปลี่ยนแปลงการปกครองจึงมองตัวเองเป็นเจ้าลัทธิจึงวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆในการโจมตีนะครับฝั่งคนเสื้อแดงโดยนำเสนอข้อเท็จจริงซึ่งข้อเท็จจริงที่สมศักดิ์พูดคราวนี้เป็นความจริงขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
บ้านเมืองเฮารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เหล่า หมู่เฮาล้วนพงเผ่าศิวิไล เพราะจานชวนกันยินดีเปรมปรีดีใจห้องเฮาว่าไทยแผ่นดินพื้นใหญ่บัดใจชาติเขา แต่ก่อนนี้มีแค่แดนนับว่ากว้างใหญ่ ได้ไว้พลีเลือดเนื้อแลกเอา ปั้นออกฮบประวันภัยมอบความเป็นไทยมาฮือเฮาแต่ครั้งมานการเก่าจาดเฮาปั้นห้องจาดไทย บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังตาก่อนแน่นอนเนื้อและเลือดพลีไป เพราะจานเฮาควรยินดีมีความภูมิใจแดนดินถิ่นไทยรวบรวมไว้ได้แสนจะยากเข็น ยากแค้นเคยกู้แดนไว้อย่างบากบั่น ก่อนนั้นเคยแตกสานซ่านเส้น แม้กระนั้นยังห่วมใจ ช่วยกันต้อมไทยคือห่มเย็นมาเดี๋ยวนี้ไทยดีเด่นห่มเย็นสมสุขเรื่อยมา อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ก็เจ้าดูธงไทยใจจงปรีดาชาติไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส มาเดี๋ยวนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดผ่อง พี่น้องจงแส่สองชาติไทย หักษาไว้ให้มั่นคงถ้าทองไตรรงค์เด่นไกล ชาติเชื้อเฮายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้าน เมืองนอก อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นก็ใหญ่ในบุรพา ก็เจ้าดูธงไทยใจจงปรีดาชาติไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส มาเดี๋ยวนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดผ่อง พี่น้องจงแส่สองชาติไทย ฮักษาไว้ให้มันคงเทิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกล ชาติเชื้อเฮายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน